อุ๊ยสวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอครูเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ สีน้ำ พู่กัน สีไม้ กระดาษ
มาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใช้พู่กันนะคะ ระบายไปที่ฝ่ามือของเรานะคะ เด็กๆระบายเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมระบายให้ทั่วฝ่ามือของเราเลยนะคะ เอ๊ะเด็กๆคะครูเก๋ใช้สีน้ำสีอะไรคะเนี่ย เด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สีเหลืองนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ yellow สีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆระบายให้ทั่วฝ่ามือของเด็กๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ระบายลงฝ่ามือของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปั๊มมือของเรานะคะ ลงไปบนกระดาษแบบนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆกดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีติดกับกระดาษนะคะ กดลงไปเลยค่ะเด็กๆ แล้วเราก็เอามือออกนะคะ ต่อเติมรูปสัตว์กันนะคะเด็กๆ เด็กๆลากยาวลงมาเลยนะคะ และโค้งในส่วนของหัวมันนะคะ เด็กดูด้วยนะคะว่าตรงไหนที่มีส่วนสีขาวเราสามารถระบายต่อเติมได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆทายถูกกันไหมเอ่ยว่าเป็นรูปสัตว์อะไรคะ คอยาวๆ ตัวสีเหลือง ทายถูกกันไหมเอ่ยคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาทำยีราฟกันค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะยีราฟของครูเก๋กับของเด็กๆ ขาดอะไรไปคะ ใช่แล้วค่ะ ลวดลายของยีราฟนั่นเองค่ะ เรามาตกแต่งยีราฟของเรากันนะคะ ยีราฟของครูเก๋สวยไหมคะเด็กๆ ครูเก๋อยากเห็นผลงานของเด็กๆจังเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูเก๋ได้ชื่นชมกันบ้างนะคะ วันนี้ครูเก๋แล้วก็พี่ยีราฟขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ